สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนเมื่อคืนวันอาทิตย์ริ้วผงเราเอาชนะซาทำต้นได้อย่างเฉียดเฉียวเลยนะคะสามตีต่อสองใครว่ากินบัวลอ,อยโอ้โหเกือบติดคอเลยนะจ๊ะแต่สิ่งที่เราเห็นในเกมนี้ก็คือริ้วผงเรามีโชคนะทำให้เราสามารถพลิกแซงชนะเขาได้อย่างสุดยอดเลยจ้าขอเป็นกำลังใจในคำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะช่วยกด subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณนะจ๊ะ รูปเกมของเราในครึ่งแรกนะคะอันนี้จมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหลายตำแหน่งเลยค่ะแบ็คขวาส่งคาร์เนลเบลลี่เล่นแทนเทนแอนโนส่วนตรงกลางเนี่ยก็ส่งคร์ิจโจนเล่นแทนแม็กแอลิสเตอร์นะคะส่วนปีกซ้ายก็กัปโปลเล่นเป็นตัวจริงะคะ่ะวันนี้เล่นแทนลุยด,ดีอาร์ตรูปเกมครึ่งแรกเราเล่นดีนะคะเกมลุกเราดุดนันเพสซิ่งกองหลังแสดนได้อย่างเห็นไดนชัดเลยว่าเขาไม่สามารถบิวอัพทำเกมขึ้นหน้าได้เลยแล้วก็ตรงกลาง,งเราก็เป็นมิดฟิลด์ที่ ขยันนะคะเข้าไปกดดันด้วยแล้วก็บางจังหวะที่ช่วยกันกันกบกระปรูวค่ะทําเกมฝั่งซ้ายทําให้กระปรนะ่ะมีช่องที่เข้าไปยิงหลายครั้งเลยค่ะแต่ว่าก็ไม่ผ่านผู้สาประตูของแซนตันได้เลยก็ยังไม่ผ่านก็ยังไม่ขึ้นนําสักกทีนะคะแต่สุดท้ายแล้วเราก็โชคดีนะคะเพราะจังหวะที่เราเพสซิ่งแล้วก็ทําให้กองหลังแซนตันนี่ก็เตะพลาดค่ะ พอเตะพลาดปุ๊บจากการที่เคยที่โจนเกู่ยกบฏดันกองหลังเขาเตะพลาดบอลน,นี่ไปโดสนสมเวลาการเก็บโตเลยค่ะไม่รอช้าเลย่ะแต่บันด้วยเท้าซ้านี่บันโค้งผ่านผู้สาวรตูชนเสาเข้าป,ประตูอย่างสวยงามเลยค่ะนี่สุดยอดนะครับเป็นลูกแรกของสมเวลาที่ยิงได้ในพิมลีกนะคะสร้างความมั่นใจกับเขานะคะเนี่ยสุดยอดเลยค่ะแต่แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ รักษาสกอร์ขึ้นนำได้เลยเพราะว่าก่อนหมดเวลาซาทาต้านสามารถตีเสมอได้จากการยิงจุดโทษนะคะแต่ว่าในจังหวะที่เขาได้จุดโทษก็มาจากที่การที่นักเตะของเราประมาทร,รือปุองเราประมาทโดยเฉพาะฟันไดกับตันทีมของเราทําเกมขึ้นหน้านะคะเลี้ยงบอลโดยตรงกลางแต่แล้วก็โดนซาทาต้านอากาศผู้เล่นของเขาสก,กัด แล้วก็ทําบอลขึ้นหน้าส่งบอลตอไปให้กับแดนหน้าของเขาค่ะทาให้กองหลังของเราก็เหลือแต่ลูบินสันทําให้ลูบินสันเน้นหาจังหวะเข้าไปสก,กัดผ้าน,นะคะาทำให้เขาล้มในเขตโทษเราก็เลยเสียจุดโทษทําให้เขาสามารถตีเสมอได้จนจบครึ่งแรกเราก็เสมอเขา1ประตูต่อนนะคะแต่แล้วพอเริ่มครึ่งหลังสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจริงๆ เพเขาสามารถทำเกมสวนกลับได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะในจังหวะที่เราได้เตะมุมนะคะแต่เราก็ทำบอลขึ้นหน้าไม่ได้โดนกองหลังเขาสกัดจากที่จังหวะเราได้เตะมุมนะคะเขาสามารถทำบอลขึ้นหน้าให้กับปีกขวาเขาแล้วก็กองหลังเราก็เหลืออยู่ไม่กี่คนเขาก็ส่งต่อให้กับกองหน้าได้อย่างรวดเร็ว จังหวะนั้นกองหลังเราลงมาไม่ทนันระคะลงมาก็จริงแต่ว่าจัดระเบียบการป้องกันก็ไม่ดีทําให้กองหน้าเขาสามารถยิงผ่านเข้าไปเลยค่ะผ่านผู้สาประตูของเราอย่างสวยงามทําให้เขาขึ้นนาเราสองประตูต่อหนึ่งอันนี้สล็อตมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเลยโดยการถอดกัปโปออกไปแล้วก็ส่งลุยด,ดีอาที่มีความสดเพื่อไปเลี้ยงกดดันกองหลัง ซาตรงด้านทางฝั่งซ้ายนะคะส่วนตรงกลางก็ถอดคือิจโจแล้วส่งแมกกิสเตอร์ลงไปเพื่อเพิ่มความแน่นตรงกลางตรงมิดฟิลด์ของเรานะคะเกมการเล่นของเราก็ดีขึ้นนะคะจังหวะที่เราได้ลูกตีเสมอเนี่ยมันก็คือไม่น่าเชื่อมันคือปาฏิหารของทีมของเราจริงๆในจังหวะนั้นคนนาเต้กำลังบิวอัพอยู่ในแดนหลังนะคะส่งบอลต่อยกับไรอันแคปเปนแบกมิฟิลตรงกลางของเราเลยค่ะ จังหวะนั้นไม่รอช้าก็าเห็นโมซาร์ทกำลังวิ่งไปแดนหน้าก็ส่งบอลไปข้างหน้าเลยค่ะตัดหลังแบตของซาตัมตันจังหวะนั้นโมซารถึงบอลพอดีเลยค่ะแต่ว่าผู้เสาดูของซาตัมตันออกมาจังหวะผิดนะคะทำให้สวนทางกับบอลที่โมซารจับบอลแล้วก็ตวัดต่อไปค่ะบอลน,นั้นก็ผ่านผู้เสาดูไหลเข้าไปประตูอย่างสวยงามเลยค่ะ ทำให้เราสามารถตีเสมอซาตัมตันได้อย่างดีและกับสุปติหารเกิดขึ้นกับทีมเราได้อย่างเห็นชัดเจนเลยว่าเราสามารถตีเสมอซาตัมตันได้อย่างดีเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะลูกนี้หลังจากที่เราตีเสมอแล้วนะคะนัดเตลิฟหงเรากา็เข้าไปกดดันซาตัมตันเพสซิงเขาได้อย่างเห็นเด่นชัดโดยที่เขาไม่สามารถทำเกมขึ้นหน้า ได้เลยนะคะแล้วนะ Saint un, ักเตะซามตันรู้สึกจะหมดแรงด้วยในจังหวะที่เราได้จุดโทษเนี่ยก็มาจากที่โมซาร่าเนี่ยนะคะคอสบอลไปหน้าประตูนะคะและกองหลังของซารมตันทําพลาดนะคะบอลไปโดนมือทําให้กรรมการเป่าให้จุดโทษกับลิอร์ูงของเรานะคะลิอร์ผลเราก็ไม่รอช้าแล้วก็ให้โมซาร่าเป็นพิชชากายิงจุดโทษเลยคะ่ะลูกดการนี้เขาไม่พลาดเลยยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลยค่ะ จบด้วยการที่เราได้ชัยชนะเหนือซ um ัลตัลตันนะคะด้วยสกอร์สาตูต่อ2สิ่งที่เราเห็นในเกมนี้ก็คือนักเตะหรืขอขูงเรานี่วิ่งตลอดเลยค่ะสร้างแรงกดดันให้กับซ um ัลตันตันแล้วก็สปิริตของนักเตะของเราดีนะคะช่วยกันเล่นช่วยกันสก,กัดนะคะจนจบและเราก็สามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้แล้วเราก็เป็นจาฟู นำแมนซิตี้อยู่แปดแอ้มสุดยอดมากเลยค่ะหนาวจังเลย